สวัสดีครับวันนี้ผมtonkrw chanal นะครับ
เขาพูดอย่างนี้แล้วแม่ก็ยังจะไปนั่งอยู่
แล้วมาดูของที่จะรีวิวกันวันนี้เลยครับผม
ป๋าน่ะพูดกับหนูอยู่เรื่อยจะมาอยู่จะมาอยู่แม่มึงอ่ะแม่มึงอ่ะ
นี่ เจ้านี่นะครับ ก็มาดูดีเป็นหุ่นยนต์แปลงร่างนะครับ
ไปนั่งห่วงของเขาอยู่นั่นแหละ
มาดูวิธีการแปลงร่างกัน
ว่างแต้นเสร็จก่อน
อย่างแรกนะครับ
ก็ให้เขาว่า
ก็มันจะมีตรงนี้อยู่ใช่ไหมทุกคนเห็นนะ ดึงขามันลงมาครับ หลังจากนั้น หัวมันหุบอยู่ใช่ไหม หัวมันหุบอยู่แล้วคือเราดึงขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมแล้วอาจจะงงว่าทำไง ก็ หมุนอย่างนี้นะครับ ให้มันหันมาด้านหน้าอย่างให้มันหันมาตรงนี้นะครับ
เมื่อเช้ามันยังพูดกับไอ้กบเมื่อเช้ามันบอกต่อไปนี้ยายไม่เก็บนะเขามาเก็บเองนะ
แล้วก็ เอาตรงนี้อ้าออกมา
เอามา
แล้วทุก
ก็ให้
ดูแลเขา
คนก็มันไม่
เขา
เองแหละ
เห็นว่ามันมีมืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวแมวมานี่เดี๋ยวให้ยายเขาออกมาไม่ต้องฟังใคร
ก็ดึงมาแล้วก็ปุ๊บอย่างนี้เลย แล้วปุ๊บอย่างนี้เลย
อยู่นู่นเดี๋ยวแม่ก็ต้องเที่ยวไปหาแมวอีก
เนี่ยแบบนี้ เนี่ยเราได้มืออย่างเงี้ย ก็ดึงขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ
เมื่อเช้าไปพอแกะปลามันกินแล้วมันไปหายไปไหนเลย
แล้วก็ อ้าขาออกมาครับ
แมวสัญชาตญาณของมันมันต้องอยู่อย่างนั้นอยู่ข้างนอก
ก็แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว
ใช่
มันนึกจะเที่ยวไหนมันก็ไปเที่ยวของมัน
เสร็จแล้วเป็นไง พอจะ
แต่มันไม่ทิ้งบ้านหรอก
ไปเลย
กลับร่าง
มันเที่ยวแล้วเดี๋ยวมันก็กลับ
รถใช่ไหมครับ ก็
แมวบางทีหายไปสองวันสามวันเดี๋ยวมันก็มา
เอาขาประกอบเข้ากันครับ หลังจากนั้นก็
สัญชาตญาณมันคือมันต้องเที่ยวอะแมวอะไปกักมันอยู่แต่ในห้องไม่ได้หรอก
หมุน ตัว กลับไป
เดี๋ยว
ทางด้าน
เถียงกันเรื่องแมวเนี่ย
คือตอนแรกเราต้องหมุนมา
มันจะเป็นบ้า
แกปล่อยไว้
คือตอนแรกมันอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม
เอามันจะเป็นบ้าเอาไม่ใช่อะไรหรอก
เออ เรายังหงุดหงิดเลย มันอยู่มันก็เสมอเสมออยู่
เนี่ยให้เราเนี่ยตอนแรกมันอย่างเงี้ย ให้เราหมุนกลับไปทางด้านซ้ายครับ
มันต้องเดินเที่ยวของมันแมวอ่ะ
นี่ อันนี้คือซ้ายผมนะ
เมื่อเช้าพอมันกินอิ่มมันไปเลยไปแวบเลย
แมวเยโมอ่ะ
หลังจากนั้นก็ หุบมือเขาเข้าไปครับ
เช้ามาเยโมให้ข้าวอีกปุ๊บมันมานี่จะขึ้นไปอยู่บนหลังคาเลยอยู่ต้นไม้เลย
หลังจากนั้น
มันนอนข้างหลังบ้านมันหมามันไม่กวดแล้วเนี่ยมันก็มา
ก็ให้เอาอันนี้
แล้วเย็นมันก็ไป
มาตรงนี้ครับ
เดินไปกินข้าวของมันแล้วมันก็เที่ยวเดินไปของมัน
แล้วก็ตรงเนี้ยมันมีเขี้ยวอยู่ใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยมีรูอยู่ ก็
แมวตรงท่าทรายนั่นนี่
ประกบเลยครับหลังจากนั้นทำไง
มันก็เดินมานี่ มากินข้าวมันก็ไป
ดูตรงนี้มันจะเหมือนรถบรรทุกใช่ไหมก็
ก็เดินกลับไป
ดันเข้าไป
แมวมันต้องเที่ยวต้องไปของมัน
โอเคครับก็
นี่มีอีก
คลิปนี้เสร็จแล้วและคอยดูคลิปหน้าด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไร
เป็นสัตวแพทย์
ขอบคุณครับ
ว่าได้ทำงานดีๆอยากเลี้ยงพ่อแม่